วันนี้นะคะ เราก็มา เจอกับ ที่หลาย ๆ คนเรียกว่า ปลากุ้ง เขาไม่ได้เป็นสัตว์สงวนนะคะเอออย่าด่ามา เขาอยู่ในน้ำ เดี๋ยว <laughs> ร่องน้ำลึกในซิมิลันประมาณนั้น เป็นปลาที่มีรสคล้าย ๆ กับกุ้ง เพราะว่ามันจะมีเปลือกอยู่ แล้วเวลาเอาไปเผาอ่ะ พวก arthropod อ่ะ มันจะแบบมีกลิ่น จริง ๆ อ่ะ ตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยได้เรียนวิทยาศาสตร์เท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าสามีบอกว่า <laughs> ก็มันจะหอมเหมือนเป็นกุ้งเผาอะค่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เราจะไปทำอะไรกิน ตายังใสๆอยู่เลยอ่ะ โอ้ ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวพายแอบจะเอาไปยัดใส่ในเตาอบไว้ก่อนเลย มาค่ะ ตามไปมา <laughs>
ตัดแล้วนะ
เราไม่ได้ทำอะไรกับตัวนี้เลยนะคะ หน้าตามันค่อนข้างจะ น่ากลัวและน่าเกรงขามแล้วจะกินยังไงวะ อือ ก็น่าจะกินได้แหละมั้ง เฮ้ย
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 ออกมาเลยพอมันสุกแล้วมันแบบ มันออกได้ง่ายๆเลยกินปุ๊บ
อืม ก็เป็นปลา <laughs> แต่ก็ อย่าดราม่าเอ้ยเดี๋ยวดราม่า อย่าดราม่ากันนะคะทุกคนมันก็กินได้มันเป็นแบบมันไม่ใช่สัตว์สงวนมันไม่ใช่อะไรแต่ว่าเพราะว่ากินดิบๆมันน่าจะดีกว่า นะอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้เราเลาะให้เราเลาะให้ สำหรับคนชอบกินสุก เฮ้ย เออมันเหมือนถอดถอดถอดเขาเรียกอะไรถอดชุดอะ อ่ะ เก่งอ่ะพี่น้อง เก่งอ่ะ เฮ้ยถ้ากินดิบน่าจะแบบ ได้กว่า